แห่ถาม อ๊อฟ ศุภณัฐ ดูโหนกระแสหรือยัง หลังถูกโยงนักร้องโลกสี่ใบ กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนๆที่ชาวโซเชียลติดตามกันหนักมาก กับกรณีหญิงสาวชื่อ ฟ้า ออกมาแฉถึง นักร้องอมีโลกสี่ใบคบสาวหลายคนทำเธอท้องไม่รับผิดชอบซ้ำบอกให้ไปทำแท้ง เธอเลยตัดสินใจออกมาเล่าพฤติกรรมทั้งหมดในรายการโหนกระแส ซึ่งก็ทำให้หลายคนพากันคาดเดาว่านักร้อง อาจารย์ที่ว่าคือใคร ซึ่งปรากฏว่าจากรายการโหนกระแสนักร้องสาวชื่อดัง ธัญญาอาสยาม ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในไลฟ์สดรายการ เพราะถูกชาวเน็ตโยงชื่อเป็นอดีตแฟนของนักร้องอ โดยเธอเข้ามาแสดงความคิดเห็นระบุว่า พูดใหม่นะคะ นี่เลิกกันยาไหนไหนก็พลาดมาขนาดนี้ละ ก็ยอมรับให้ตรงค่ะ คบซ้อนคือคบซ้อนนี่จับได้ว่าไปหากันตอนตีหนึ่งถึงเลิกจบข่าวกรรม กระทั่งล่าสุดสาวธัญญาออกมาเคลื่อนไหวว่า ไม่ขอพูดถึงเรื่องในอดีตขอโฟกัสปัจจุบัน ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับเรื่องที่เกิดขึ้น ทำให้ชาวเน็ตหลายคนต่างสืบค้นข้อมูลแล้วพบว่าอดีตคนรักของสาวธัญญานั้นคืออ๊อฟ ศุภณัฐ ที่มีข่าวเลิกรากันไปเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมา เป็นเหตุให้ในเฟซบุ๊กของอ๊อฟ ศุภณัฐปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความเห็นหลากหลาย รวมถึงยังมีที่ถามด้วยว่า ดูโหนกระแสหรือยัง นอกจากนี้เมื่อดูทาง IG ของออฟก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กับเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เข้ามาถามว่าเรื่องจริงหรือเปล่า และได้ดูโหนกระแสหรือยัง รวมไปถึงบอกให้ออฟออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย